คุณนาตาชาครับ ผลไม้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมครับ
พ่อคะ
เกิดอะไรขึ้นลูก
แผลหายไปแล้วค่ะพ่อ
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะหนูก็แค่กินผลไม้นี้ จากนั้นหนูก็รู้สึกคันๆแผล แล้วอยู่ๆแผลก็หายไปเลยค่ะพ่อ
แสดงว่า ผลไม้จากป่าลับแลเนี่ย สามารถรักษาแผลได้ Amazing
แกมีแผลลองพิสูจน์หน่อยสิว่ามันหายจริงปะ กินสิ จะได้เห็นชัดกับตา
ลองกินดูเถอะค่ะ จะได้หาย นี่ค่ะ
นี่ถ้าไม่เห็นกับตาผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะเป็นจริง
ฉันว่าพวกเราไปเก็บเพิ่มดีกว่าค่ะ มันคือผลไม้วิเศษ
อย่าเพิ่งเลยครับนาตาชา ผมว่าอันตรายเกินไป
ใช่ พ่อว่าไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นน่ะมันยิ่งหวงของของมันอยู่ด้วยอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ
งั้นเดี๋ยว ผมขอแบ่งติดตัวไว้แล้วกัน
โอเคเอาเป็นว่าคืนนี้เราพักผ่อนกันที่นี่แล้วกันนะแยกย้ายกันหามุมพักผ่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันต่อ โอเคครับ
มีอะไรเหรอคะ
มีใจให้นะครับ
บ้า
นี่อะไรเหรอครับคุณนาตาชา
ฉันว่า อัคคีดูแปลกๆไป
อัคคีเขาเป็นแบบนี้แหละครับ
เหรอคะ ฉันสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้
คี นี่ ผลไม้จ้ะฉันเก็บมาให้
ขอบใจนะ
อาคีเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันรู้สึก เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในตัว
แม่นองครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ